อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกับเราสองคนในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากขึ้น
โอ้โห บังตู้โอ้โหผมเนี่ยมีเงินฝากเหมือนเดิมเลย3
ว่ามา ครับ
ล้าน แล้วเขาก็จ่ายกำไรมาให้ผมเนี่ยทุกปีเลยก็เยอะพอสมควรนะแต่ที่เนี่ยผมก็สงสัยนิดนึงว่าเขาใช้หลักการอะไรในการคิดผลตอบแทนเงินฝากที่ผมได้รับเนี่ย
อ่าฮะ อยากรู้ว่าที่เขารับเราเอาเงินรับฝากของลูกค้ามาแล้ว
เอาไปทำอะไร
ทำไมถึงจ่ายผลตอบแทนได้แล้ว
เออ
งง
เยอะพอสมควรด้วยใช่
สงสัยใช่ไหม โอ้งั้นไปฟังคำตอบจากอาจารย์เลยนะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ การบริการของธนาคารกับลูกค้าที่เป็นผู้ฝากนั้นก็จะมีลักษณะที่หลากหลายนะครับ ลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าวะดีอะห์เงินฝาก ยะดุนดอมานะ ก็คือการที่ผู้ฝากจำนวนแค่ฝากนะไม่ได้ มีวัตถุประสงค์เพื่อการลงทุน ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อ การมอบหมายให้กับธนาคารแค่เป็นการฝากนะซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับธนาคารเขาจะบริการรับฝากนะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขการแบ่งกำไรอะไรทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามนะ ธนาคารก็อาจจะ แฮบะให้แล้วแต่กรณีแต่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของข้อสัญญานี่เขาเรียกว่าการฝากนะที่เป็นฝากทั่วไป นะ ฝากออมทรัพย์อย่างนี้เนี่ยนะครับ หรือรูปแบบที่2นะในลักษณะของการฝากที่ ผู้ฝากนั้นจำนงที่จะ ทำมุดอรอบะห์กับธนาคาร โดยที่ผู้ฝากถือว่าเป็นเจ้าของเงินเขาเรียกว่าร็อบบุลมาล โดยมอบหมายโดยให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการเขาเรียกว่าอัลอามิลนะซึ่งอันนี้เนี่ยนะในสัญญาก็จะมีข้อตกลงนะ อย่างเช่นว่า ร็อบบุลมาลเนี่ยหรือเจ้าของเงินเนี่ยจะได้ 60% หรือ 50% หรือ 70% ตามแต่ ข้อตกลงนะอันนี้ก็ถือว่าการใช้บัญชีอาจจะใช้บัญชีว่าผู้การฝาก แต่ธุรกรรมจริงๆก็คือการทำมุดอรอบะห์การให้ธนาคารดำเนินการลงทุนนั่นเองนะฮะส่วนลักษณะที่3ที่ธนาคารบริการให้กับลูกค้าในลักษณะที่เป็นวากาละนะวากาละคือผู้ฝากเนี่ยมอบหมายให้ธนาคารจำนงมอบหมายให้ธนาคารไปทำธุรกรรมไปทำการลงทุนนะไปทำการลงทุนอะไรก็ได้นะได้มอบหมาย
โอ้โห ก็ยังเคลียร์ไปช็อตหนึ่งนะแต่ยังเหลืออีกช็อตหนึ่งอ่ะบางตัวแว
อ่าฮะ อ่าฮะ ว่า
เฮ้ยแล้วมันหลักการมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วจะใช้หลักการไหนส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็มันต่างจากดอกเบี้ยหรือเปล่าบางตัวแว
อืม
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากไปฟังคำตอบเลยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ หลักวะดีอะห์ ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือวะดีอะห์ยัดดอมานะห์ นั่นก็หมายความว่าธนาคารก็จะนำเงินฝากของลูกค้า นะเอาไปบริหารจัดการเอาไป ลงทุนในเรื่องที่ ศาสนาอนุญาต นะครับแล้วก็ไม่มีข้อตกลงในการที่จะ ให้ลูกค้าว่าเท่าไหร่แต่ว่าธนาคารจะมีฮิบะห์สินน้ำใจให้แก่ลูกค้า อันนี้ก็คือเรื่องของ หลักการวะดีอะห์ยัดดอมานะ ซึ่งความจริงแล้ววะดีอะห์เนี่ยมันมีระบุในอัลกุรอานก็มี นะว่า ในโองการหนึ่งที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าท่านทั้งหลายจงคืนของฝากให้แก่เจ้าของ นะก็คือนี่แหละคือวะดีอะห์ อย่างหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นวะดีอะห์ยัดอามานะห์ นะซึ่งเป็นการคืนของฝาก
โอ้โห
โอ้โห
เคลียร์ช็อต2เคลียร์แม่บางตูนี่อย่างกับ
เคลียร์เลยสิ
Google เลยนะถามอะไรก็ไปหาคำตอบให้ผมได้หมด
ไม่ได้สิรายการเราบอกแล้วมีข้อสงสัยอะไรต้องเคลียร์
อืม อืม โอ้โห
นะ
ยังรอคำว่าเคลียร์เนี่ยโอ้เคลียร์โอเค
<laughs> โอ้โห โอเค
แล้วก็วันนี้ยังไง
เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมฝากคำถามหรือข้อสงสัยได้ใต้โพสต์นะฮะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคร
ครั
บ
บ
สำหรับวันนี้ก็
ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์